ส่วนโบอะทามาจากบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย บอกเลยนะว่าถ้าเกิดทาแขนทาขาได้โบทาไปแล้วอะทุกคน
ใครอยู่
สบายดี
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 สบายดี มื้อนี้เฮากะอยู่เฮือน อยู่เฮือนกะ อันก่อเฮือนโคนี่ ว่าเฮากะมาเฮ็ดกิน เฮอเขากิน จ้ะ สบายดีด้วย
สบายดี
สบายดี
เฮ็ดจั่งใดจ้ะ สบายดี เฮ็ดจั่ง
นบด้วย
สบายดี
สบายดี
เฮือนโค
เฮามาเฮือนโค
เฮามาปิ้งปลาแล้ว มา มาคำมาดี
เว้าไปจ้ะ เว้าไป
ว้าว ว้าว บายดี
มันแข็งอะดิ ว่าอันจนอันอยู่อันไส้มันบ่ได้แข็ง
ไอเด็กกะมู
อุ้มน้องอยู่
มาแต่ นี่เราใส่แล้วปลากะปิ้ง ใหญ่โพด ตำหูกระเทียมเสิร์น้ำปลาเสิร์ฟปิ้งปลา เอิบเกิดไปแล้วล่ะ อ๋อ มันไปสูงบอกกระดอก ใช่ไหม ได้ปิ้งเท่าละตัวเอานะ ไม่ปิ้งมันน้อยปะ นี่นะคะจะก่อเฮินโคกะ มันใส่ก็โหนมาแต่เมื่อนะ นี่แล้วนะ
มาป้าก็ไปนะแม่ไป
นี่อันนี้กาเยอะจอดอันบอลประตูโคนี่ จอดยังมีแล้วซ้ำเหมือนเขาประตูโคนี่
ยึดมือดำหน้านี่
เสียงมันก็ มีเขาเจาะตัดเหล็กอันนั้นนะก็เลยดัง โคปลา ปิ้งปลาเฮอ เขากินเพราะว่าเขามาก่อสร้างเฮินโคนี่แล้วก็มา จอด ประตูโฮ ปิ้งปลาเขาก็ยังไม่สุกเลย ตัวนี้ก็ยังไม่ปิ้ง ถ้าปิ้งตัวนี้สุกก่อนแหละเอาจะมาปิ้ง เอามาหุง เอาเด้อ <laughs> มุงตกจะเด้อ หือ เฮ็ดเฮือนบ่
เขารู้จักหลายคน รู้จักบัดในคลิปอันอีคำดำหน้านั้น TikTok ได้ คนดูเป็นพันโลดพันป่าย 5,000 นี่ <laughs> TikTok ได้อีคำดำหน้านั้น คนดู 5,000 โลดโอ้ คุยตามว่าเยอะคลิป 7-8 คนนะ
เออนี่พวกเขาทิ้ง ไอดีหมดค่ะ
ลงมาซาลงมา
ไอดีเขาเลาะ
ลงมา
มึงน่ะแม่มีอัน
ซาลงมา
ท้าเขาเลาะ
ชุกละตัวหนึงปลากะและยังตัวนี้วันนี้ก็จะตำหุ่งแล้วก็ปิ้งปลานิ่นกินนะ โอ้ปิ้งปลานะ จะตำหุ่ง ยังไม่นั่งกะ จะตำมะฮุ่งนี่ซอยมาเอิกเชียวปิ้งปลาก็ยังไม่สุกอยู่ตัวนี้ เสือปลาเดะ มะนาวถึงเชียว ตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้กะเซาโน่เอามากินกับตำมะฮุ่งแล้วก็ปิ้งปลา
เชื่อทางยาวเอาได้พอยืนเลย
เอากินข้าวพอนี้
เอ็น
พอดีทับภาพเอาสองก้อนเนาะดินบล็อกนั่นมัน
เออแม่ล่ะ
สองก้อน
ก้อนพอดี
กินข้าว
แน่นมันกาย
มีกายสองพอดี
พอดีว่ะ
อันกินข้าวกันมีแกงลูกไม้ตำ
แม่ข้าว
ปิ้งปลา
ก้อนก็
มามาเฮามาพ่อยืนจะได้ใช่
เอา
กินปิ้งปลาก้อนมุงโลดอีโอน
เป็น40
แซ่บบน
ขม
ขม
เอามามายืนมา
เอามาข้าวกระซัง
40
นี่
80
กายคนยังแซ่บ
ทำมูบักครับบักได้บ่ครับ
อย่าเบอร์มันอย่าเบอร์กูไปเอา
ใช่ครับ
ขนมเยอะมาก
ดูเซอร์
บ่มันยอมเพิดป้าพิมพ์
ถ้ามันอยู่หญ้ามีเยอะเลยหญ้าเลยมันโหดเรา
เงามันดูได้
น้ำกินน้
นี่หน้าคือจะได้น้อง
เอาไปไหมเอา
โต๊ะนั่งกัน
โอ้ยเรากับเงียบเกี่ยวข้าว
เอาน้ำมาอีกหน้า
นั่นแหละมันครับ
ำยกไปบ่มี
เกี่ยวข้าวไปแล้วไปอยู่สบายไปแล้วก็กี่การ
แม่นนี่ละ
เออ
มันก็ดีนะ
เนี่ยบอกว่าเอาไปได้รับคนเป็นกับไปห้อยแต่ว่าคนจนนางกระว่าคนไปจนบ้าง
เออ
ใครอยู่ไอ้คนเป็นยำนาวเนาะคนร้อนคืนนี้ยังดูไม่ได้
โอ้ย
อันนี้นะ
เหมาะเลย
กันไหมเชิญมดก่อน
เอออีหน้าลูกอีไฮอีโชน
ปลากระมด ลำหุ่งละไอ้น้อย
จะมุ่งผ่านเนาะกินพวกมือพอละ
มันส้มโพด หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละความมกขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่